ได้ข่าวว่ามีการปรึกษาหมอด้วยเรื่องนี้ตั๊ก
เรื่องราวดีๆมาก
ใช่ค่ะ
เอลซี่คือทำไมถึงเริ่มไปปรึกษาเกิดอะไรขึ้น
ลูกไปฟ้องคุณหมอ
ฮะ
ลูกเนี่ยฮะไปฟ้องคุณหมอ ว่าพ่อไปชอบไปแกล้งเขา
เขาไม่ชอบ
ใช่เสร็จปุ๊บแล้ว
หมอนี่คือหมออะไรอ่ะ
อะไรฮะหม
หมอนี่คือ
หมอเด็ก
อเด็กฮะใช่
หมอเด็ก
เอลซี่ก็นัดหมอพาเขาไป
เมียผมก็ นัดหมอแต่ว่าก่อนจะไปหาหมอเนี่ยเมียผมก็โกรธหนักมากเลยฮะดูสิทำลูกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวไป
แล้วหมอว่ายังไงไม่แต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ
ผมอายนะเนี่ย
ไอไม่อาย
หลายบ้านนะเพราะว่าบางบ้านก็จะอาจจะเป็นอย่างนี้ด้วยก็ได้แต่ไม่มี
ผมอาย
ไม่ต้อง
ครับ
ทางออกเนาะ
อายเพราะว่าเราต้องหา
หามืออาชีพ
opinion อาจจะใช้ได้อาจจะ work เพราะทุก
ครับผม
ใช่ใช่อ่ะ
บ้านไม่เหมือนกัน
พอฟังคุณหมอแล้วเริ่มรู้สึกไหมว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธี
เขารู้สึกผิด
คุณหมอ
การเลี้ยงลูก
ทันที
ก็บอกใช่ครับผมรู้สึกผิดมากๆฮะในวันนั้นเพราะว่าคุณหมอเองก็บอกมาว่าสิ่งที่คุณเนี่ยไปทำกับลูกของคุณแบบนี้จะทำให้เด็กอะฮะก้าวร้าวโตขึ้นมาเก็บกด
เก็บกด
ก้าวร้าว ผมก็เลยไม่แกล้งกับลูกเลย
อืม
ตั้งแต่นั้นมาไม่แกล้งลูกแต่ผมก็เลยจะมาแกล้งกับเมียแทน
ป๊าป๊าก็แกล้งหนูนะตอนหนูนอนอยู่อะหนูยังเห็นอยู่
น่าจะซ้อมกันมาก่อนวันนี้
หนูไม่
อ้าวยังไงครับเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเลิกแกล้งลูกแล้วแต่น้องบิลลี่บอกว่ายังแกล้งอยู่
ตอนหนูได้ยินประตูเปิดอะ
เออ
แล้วหนู
ประตูเปิด แต่งตัว
ก็เตรียมตัวเปิดตากว้างมากแล้วก็มวยน่องนอนมากเลยก็เลยหนูรีบวิ่งไปห้องน้ำแล้วไปเอกอยู่ในห้องน้ำ
แต่ว่าทุกครั้งถ้าป๊าป๊าบอก อยู่ว่า massage อยู่ก็ออกมาเขาติดนวดค่ะ
เขาชอบนวดเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
บิลลี่ชอบนวดเหรอคะ
ครับเขาชอบนวดนะ
หนูติดนวลหนู
แล้วพ่อนวดให้หนูเหรอคะ
ป๊าป๊าคว่ำหนู
อ่า
แล้วก็ไหลหนูตกเตียง
ฮะ
ไหลหนู
ผลักหนูตกเตียง
ไหลหนูตก
ฮะคุณเลี้ยงลูกยังไงคุณตั๊ก
จริง
นี่ลูกของคุณนะ
เบาๆลงแล้วฮะเพลาๆลงแล้ว
อันนี้เมื่อไหร่ตั๊กเมื่อไหร่
ก็น่าจะประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ครับผมใช่ฮะไปหาคุณหมอมา
เมื่อไม่นานนี่เองเหรอ
ใช่ครับผมใช่ฮะ
พี่คะเขาอยากไปห้องน้ำ
ช่วงปีใหม่
ใช่ฮะ
อะไรนะคะ
She need toilet
อยากเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ alright
อืมโอเค
ให้น้องบิลลี่เข้า toilet ก่อนได้ไหมคะ
อ่า
อ่ะไป เลยค่ะไปเลยค่ะ
Mom, you go with me.
อยู่ไปเองเลยค่ะ
โอเค
ใครพาไปหน่อยนะคะคุณผู้ชมครับโอกาสมาแล้วครับ วูดี้จะได้ถือโอกาสนี้ระหว่างที่น้องบิลลี่ไปเข้าห้องน้ำถามตั๊กและเอลซี่แบบตรงๆอีกครั้งว่าปัญหาการเลี้ยงลูกที่ถึงขั้นต้องขอคำแนะนำจากคุณหมอนั้นมันเป็นยังไง อยู่ดีๆหมอก็บอกว่าต้องเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงเหรอ
ไปปรึกษาหมอถ้าเจอปัญหาอย่างนี้ต้องอย่างนี้เพราะว่าเวลาไอบอกตั๊กก่อนเขาเหมือนไม่เชื่อมันไร้
อืม
เออ
สาระ
ใช่ครับใช่
แล้วเราก็ไม่รู้มาเป็นปีว่ามันคืออะไร
เขาต้อง protect ตัวเองไงเพราะว่าเขารู้แล้วพ่อจะมาฟ้าจะมาอะไร
ใช่ฮะ
เออ
ครับ
มีกำแพง
ใช่ใช่
ระหว่างพ่อกับลูกตลอดเวลาและดีขึ้นไหมหลังจากที่เรา
ก็
เลิกไปแกล้งเขา
ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมเริ่มจะดีขึ้นมาแล้วฮะใช่แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราเองก็ไม่รู้ตัวเราเอง
อืม
ว่าเราชอบไปแกล้งลูกแบบนี้ว่ามันจะมีผลตามมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแต่พอเราได้มารู้แล้ว
เออ
เพราะว่าคุณหมอเองก็ดุกับเรามาแล้ว
ครับ
แล้วเมียเองก็จะเสียใจมากๆ ที่ลูกอะฮะแบบจะกรี๊ดบ่อยจะกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เพราะมัน unhealthy
ใช่ฮะ
ใช่
ซึ่งพอเรารู้แล้วสาเหตุเราพอเราทราบเสร็จแล้ว เราก็ต้องหยุดครับผมใช่ครับ
อืม
ทุกวันนี้ผมก็หยุดแล้วครับผม
ครับ
ครับไม่ดีนะไม่ดี
เอลซี่คิดว่าอาจจะเพราะว่าเขาหนักไปหน่อย too rough ก็เลยเขารับไม่ได้เพราะก็
อืม
ใช่
เห็นเพื่อนก็เล่นแต่ว่าลูกเขาโอเค
เออ
เพราะมันเล่นเบาๆอันนี้มันแรงใช่ใช่
อาจจะหนักไปนิดนึง
ครับ
จะหนักไปนิดนึง วันนี้คุยเก่งมาก
ใช่ฮะ
ปกติแล้วพี่ไม่เห็นเขา
ภาคภูมิใจมากๆเลย
เป็นปกติแล้วเขาจะไม่คุย
ไม่
ขนาดนี้เลยนะครับปกติจะแบบยังไงนะเอลซี่เขา
ไม่ค่อย ใช่ฮะ
จะคุยน้อย
เพราะว่ายังคุยไม่ค่อยได้อันนี้มันได้เยอะแล้ว
อืมใช่
ฝึกมาฝึกมา
จริงๆนะผมพี่อึ้งอ่ะเมื่อกี้เนี่ยพูดเองได้เลยแล้วเขาไม่กลัว
ครับ ใช่ฮะ
คุณผู้ชมหรือว่ากลัวกล้องกลัวไฟ
คือเราเนี่ยจะจับน้องถ่ายบ่อยถ่ายคลิปเล่นๆนะฮะถ่ายเป็นมือถืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะสร้างลูกของผมให้กล้าแสดงออก
อืม ครับ ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้กับลูกของผม
ได้หรือยังสิ่งนั้น
ผมคิดว่าน้องดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ
อืม
คือผมจะไม่ชอบแบบว่าถ้าเกิดว่าเด็กอะพี่ โตขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วต้องออกไปพูดอย่างเงี้ย ข้างหน้าชั้นแล้วแบบไปยืนนิ่งๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยจะไม่ชอบแล้ว
อืม
อย่างน้อยคุณต้องกล้าคิด
เนี่ย
คุณจะต้องกล้าพูด
เออ
และคุณเนี่ยต้องกล้าแสดงออก
อืม
ถูกต้องครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะสร้างลูกครับ
นี่นอกจากที่จะถ่ายคลิปกันเองแล้วเนี่ยเห็นว่าหลังๆเนี่ยมีคุณแม่มาถ่ายคลิปด้วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าทำไมถึง
ครับผม อ่าฮะใช่ครับผมใช่ฮะ ก็ รักคุณแม่ครับผมใช่เพราะว่าด้วยท่านเองก็70
ครับ
กว่าแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมีคลิปที่
ครับ
เป็นครอบครัวฮะ
ครับ
มีลูกมีเมีย
อืม
แล้วก็มีคุณแม่ครับผมใช่ครับ
อืมเคยถ่ายคลิปกับคุณย่าบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมคะ
นี่
นี่
คุณย่านี่
อ๋อหนูจี้เก่งอ่ะ
นี่ฮะ
นี่คืออะไรคลิปนี้คืออะไรเล่าให้ฟังซิคืออะไรฮะ
เป็นบ้านเกิดของแม่ครับผม
ครับ
แม่ผมก็คือจะเกิดที่โรงหนังครับใช่ครับโรงหนังแห่งนี้ฮะ
อืม ครับ
ครับผม แล้วก็เลยพาแม่
คุณแม่ชื่อ
วันดี
ชื่อว่าคุณป้อมฮะวันดีใช่ครับ
แม่ป้อม แม่ป้อมนะครับ
แม่ป้อมฮะผมก็เลยพาแม่กลับไปที่บ้านแม่ครับผมใช่ครับ
มีพี่น้องกี่คนนะครับบ้าน
มีพี่น้อง2 คนครับผม
มีตั๊กกับ
ผมเป็นคนเล็กฮะ พี่ชายอีก1 คนครับผมชื่อตั้มฮะ
ชื่ออะไรครับตั้มกับตั๊ก
ตั้มตั๊กใช่ครับผม
เอาละครับพี่น้องชาวไทยเปิดใจเคลียร์เรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวไปแล้วแต่วู้ดดี้รู้มาแหละครับว่าจริงๆแล้วตัวตั๊กเองก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยเปิดใจพูดกับคุณแม่เขามาก่อนวู้ดดี้ก็เลยเชิญแม่ป้อมแม่ของตั๊กมาที่รายการและหวังว่าทั้งคู่จะมาเปิดใจพูดถึงบางเรื่องที่ไม่เคยพูดต่อหน้ากันมาก่อน แม่ก็เลี้ยงดูทั้งสองคน
ครับผมใช่ครับ
มาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับการที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณแม่
ใช่ครับ ก็เราเองก็ดีใจฮะเพราะว่าจากสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ที่เราฮะจะทำคลิปเราอยากจะทำคลิป ให้มีแต่คนดู
เออ
จนเราลืมไปฮะว่าคนในครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
บางทีอะพี่ใช้ใจทำมันมีความสุขมากฮะ
อืม ครับ
ที่เราได้มีคลิปกับลูก ได้มีคลิปกับเมียได้มีคลิปกับคุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เคยแกล้งแม่ด้วยไหมเคยแกล้งแม่ไหม
<laughs> แกล้งแม่เลยฮะ
แม่ป้อมอ่ะ
จริงๆพล็อตเยอะๆเลยนะคือแบบว่า เราเองก็ไม่กล้าทำเหมือนกันแต่ว่าคือเราเองเนี่ย
ครับ
เคยคิดพล็อตจะไปแกล้งกับแม่แต่เราเองก็ไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวเขาจะช็อกหัวใจวาย
เออ ครับ